ภาพใหญ่คือสิ่งที่รักษาเราทุกคน สวัสดีคุณคนที่รัก เรามีรหัสแสงที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ การดาวน์โหลดคลื่นพลาสมาและรหัสความรักอันศักดิ์สิทธิ์ และสหภาพอักษรอียิปต์โบราณ หลั่งไหลเข้าและผ่านเรา เข้าสู่คริสตัลไลน์โค้ด และเครือข่ายไดมอนด์ของอาร์เบียนพลาสมา วัตถุเบาของโลกที่ตื่นตัวอย่างเต็มที่ พร้อมด้วยไดมอนด์อเวนตาของเรา ที่ขึ้นแล้ว และตัวตนต้นแบบที่ขึ้นสู่สวรรค์ เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า และการสร้างสรรค์ทั้งหมด การอัปเกรดทั้งหมดนี้จำเป็นต้องพักผ่อนอย่างมาก เราสามารถพักผ่อนได้ด้วยการรู้ว่าเราประสบความสำเร็จในการเคลียร์โปรแกรมพื้นฐานทั้งหมด ว่าทำไมเราถึงถูกดึงดูดให้เชื่อมโยง และประสบที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่จำเป็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เพราะเมื่อเราผ่านการริเริ่มและการทดสอบครั้งสุดท้าย โดยได้เรียนรู้บทเรียนกรรมทั้งหมดของเราแล้ว เราจะละลายและทิ้งการจำลองแมทริกซ์แบบกลับหัว และประสบการณ์กรรมไว้เบื้องหลังโดยสิ้นเชิง นั่นคือเวลาที่เราจะเปลี่ยนความเป็นจริงของเราไปสู่อาณาจักรมหัศจรรย์และ Dream World ที่ควรจะเป็น เป็นสหภาพธรรมชาติและระเบียบของสิ่งต่างๆทั้งหมดนี้เกิดขึ้นและเสร็จสิ้นเมื่อเรามาถึงช่วงเวลาของความรักในตนเอง การรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในตัวตนที่แท้จริงอันเป็นนิรันดร์ของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่เปลี่ยนทั้งหมดจากภายใน พลังของหัวใจ จิตใจ ร่างกาย และสูงกว่าของเราเอง ตัวตน และความมีสติ ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ความสัมพันธ์ และการกลับมารวมกันใหม่ ตามลำดับชั้น กุญแจ รหัส เทมเพลต พิมพ์เขียว ได้รับการยึดเหนี่ยวอย่างเต็มที่ และเปิดใช้งานในสนามรวม ผ่านความช่วยเหลือ จากสาขาการรักษาอันยิ่งใหญ่ และทรงพลังของเรา การเปิดใช้งานที่ยังคงเผยแพร่ต่อไปอย่างต่อเนื่อง หนึ่งแปดศูนย์แปด และ สองหกศูนย์แปด งานอภิเษกสมรสทำให้การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเราเสร็จสมบูรณ์ การเรียกแบบกลุ่มและการเปิดใช้งานโบนันซ่าและ Cosmic Reunion Party และเฉลิมฉลอง ความกตัญญูไม่มีที่สิ้นสุดต่อทุกคนที่มีส่วนร่วม และยังคงช่วยทำให้เวทมนต์เกิดขึ้น และตัวแทนการเปลี่ยนแปลงของจักรวาลที่เราเป็น ตรีเอกานุภาพ และจอกศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นหน่วยครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของหลักการและพลังงานของพระบิดา พระมารดา และบุตรแห่งจักรวาลใหม่ได้รับการคืนอย่างสมบูรณ์ ซึ่งยังเป็นการกลับมาอย่างเต็มรูปแบบของเปลวเพลิง ผู้ก่อตั้ง ลำดับมรกตที่แท้จริง ตระกูลของเรา และกฎหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ได้รับการเน้นย้ำอย่างยิ่งใหญ่สำหรับฉัน สำหรับทั้งหมด เป็นการเปลี่ยนควอนตัม และสำหรับพวกเราทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว เพื่อบรรลุการขึ้นสู่สวรรค์ของเรา ผ่านทางงาน กิจกรรม การรวมตัวใหม่ ลำดับชั้นแบบสะสม ครั้งเดียวเพื่อทุกคน และเสร็จสิ้นการสลายและเผาผลาญให้สิ้นซากของแมทริกซ์ซ้อนทับเทียม การเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดของเราอยู่ที่นี่แล้ว แล้ววิสัยทัศน์ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คำอธิษฐาน โชคชะตา และการเดินทางของฮีโร่กำลังเติมเต็มให้สมบูรณ์ โดยที่เราทำให้งานการรวมกลุ่ม อักษรอียิปต์โบราณใหม่สำเร็จ ทั้งหมดในขณะที่เรายังคงสร้างเวทมนต์ให้เกิดขึ้น เสมือนรองเท้าบูทของพระเจ้าบนพื้นดิน เราต้องปล่อยวางความผูกพันทั้งหมดกับอัตตาตัวตน และความเป็นจริงอันเป็นเท็จ ละทิ้งภาพลวงตาที่เหลืออยู่ทั้งหมด ว่าการจำลองแมทริกซ์อันลวงนี้ยังมีจริงด้วยซ้ำ เพื่อที่จะละลายมันให้หมดโดยสมบูรณ์ทันที เผาเมทริกซ์เท็จ ถอนความยินยอมตามสำนึกของคุณ มันไม่จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายส่วนล่าง ระบบจักระ และความเป็นจริงของเรา ได้รับการกระจ่างแจ้งอย่างสมบูรณ์ และเป็นส่วนหนึ่งของการอัปเกรดหลายมิติที่เกิดขึ้น โดยถูกจำกัดความหนาแน่นที่ต่ำกว่า ที่เหลืออยู่และแบนด์วิดท์ความถี่ที่ต่ำกว่า ซึ่งได้รับการแปลธาตุอย่างสมบูรณ์ และแปลงเป็นการแสดงออกที่สูงขึ้น พร้อมกับการแก้ไขเงาโดยรวม ความเจ็บปวด สสารมืด การอัปเกรดและการเปิดใช้งาน เพื่อให้ร่างกายของเราหลอมรวม เข้ากับวิญญาณจักรวาลนิรันดร์ของเรา จักรวาลศักดิ์สิทธิ์ ทริปเปิล ชาย หญิง แสงอาทิตย์ กำลังรวมกันอยู่ในการเกี้ยวพาลาสีตันตา ขณะที่พวกเขาผสานรวมภายในครรภ์จักรวาล ของอาณาจักรแอนติแม็กใหม่ของเสียงนิรันดร์ และทุ่งแสงแห่งการสร้างสรรค์ เมื่อพวกเขาผสานและรวมสสาร ปฏิสสารเข้าด้วยกัน ผ่านการผสานและการรวมเป็นหนึ่งของหัวใจ จิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณ พวกมันได้เสร็จสิ้นการผสานหลายมิติของความเป็นจริง ทำลายอาณาจักร มิติ และสสารทั้งหมด และต่อต้านเรื่องจักรวาล ด้วยเหตุนี้โมนาดแห่งจักรวาลจึงรวมเป็นหนึ่งเดียว พร้อมด้วยทรินิตี้ศักดิ์สิทธิ์และจอในฐานะครอบครัวศักดิ์สิทธิ์และไม่แบ่งแยกด้วยความกลัว การตัดสินอัตตาเท็จ ความแตกต่างในความเชื่อที่เก็บไว้อีกต่อไป และทวินเฟลมดั้งเดิม เผ่าเอสเซนต์เกรลิน และผู้ก่อตั้งเผ่าพันธุ์แยกจากกันเป็นเวลานาน และตัดขาดจากตัวตน และแก่นแท้ที่แท้ที่แท้จริงของพวกเขา ภาพใหญ่และการกลับมารวมกันอันศักดิ์สิทธิ์ของทวินเฟลม เป็นสิ่งที่รักษาได้ทั้งหมด พวกเขากำลังรวมสวรรค์และโลกเข้าด้วยกัน และรักษาสิ่งสร้างทั้งหมดภายในมดลูกแห่งการสร้างสรรค์แห่งจักรวาล เพื่อกำเนิดใหม่ทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว ทั้งหมดมาจากภายใน ความเป็นเอกภาพ นำจิตวิญญาณมาสู่ร่างกาย ขณะที่พวกเขาควบคุมสนามแห่งความฝันร่วมกัน เป็นหนึ่งเดียวผ่านจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา การเชื่อมต่อที่มีพลังและกระแสจิต ทำลายภาพลวงตาของการแยกจากกัน และด้วยเวลาอวกาศ แรงโน้มถ่วงที่ยังหลงเหลืออยู่ทั้งหมด ดังที่พวกเขาจดจำได้ว่าไม่เคยแยกจากกัน เริ่มต้นด้วย เราขอย้ำอีกครั้งว่า เรากำลังฝันและจินตนาการถึงทั้งหมดนี้ ในขณะที่เปลวเพลิงคู่กลับมารวมกันอีกครั้ง และจุดชนวนชนเผ่าและอาณาจักรทั้งหมด อาณาจักรเวทมนต์แห่งใหม่ และโลกอิสระใหม่ทั้งหมด จะมาออนไลน์ เปิดและประจักษ์ต่อหน้าเรา เนื่องจากพวกเขามีอิสระที่จะรวมตัวกันอย่างเต็มที่ในการรวมตัวใหม่ของอักษรอียิปต์โบราณ ทางกายภาพในขณะนี้ เพื่อให้การสมรสและการเฉลิมฉลองของเราปรากฏชัดและปรากฏให้ทุกคนเห็น เมื่อกำแพงที่เหลืออยู่ รอบๆหัวใจเรา ละลาย ละลายไปจนหมด เราปล่อยให้การป้องกัน การป้องกันของเราลงรอบๆ สิ่งที่เราวางใจได้อย่างแท้จริง และที่ช่วยในการรักษาของเราอย่างเต็มที่ เพื่อที่เรากลับบ้านไปสู่ผู้เป็นที่รักที่แท้จริง และจุดประกายเอเดนใหม่ของเรา จากภายใน พื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ความเป็นจริงคือ การสร้างสรรค์จากภายในสู่ภายนอก และในขณะที่เราเปลี่ยนความเชื่อและความคาดหวัง ที่ยึดถืออย่างลึกซึ้งที่สุด ซึ่งจนถึงขณะนี้ โดยส่วนใหญ่ ได้แสดงความเป็นจริงของเรา จากระดับจิตไร้สำนึก เราก็จะต้องเปลี่ยนความเป็นจริงของเรา ด้วยวิธีที่ มีจิตสำนึกขั้นสูง หลังจากที่ทำให้หมดสติ มีสติ และแปลธาตุเงาโดยรวม และอัตตาเท็จ เรากำลังนำอำนาจทั้งหมดของเรา เหนือความเป็นจริงของเรา กลับมาอีกครั้งหรือไม่ นั่นคือวิธี ที่เราสร้างสวรรค์บนโลก จากส่วนลึกภายในหัวใจ จิตใจ ร่างกายของเรา และในขณะที่เราเปลี่ยนแปลง และเคลียร์อาณาจักรทางจิตวิญญาณหลายมิติ จิตสำนึกของเราซึ่งเป็นสิ่งที่แจ้งความเป็นจริงของเรา เกี่ยวกับวิธีการแสดงออก เราจะไม่มอบอำนาจให้กับผู้รุกราน ผู้แอบแฝง ผู้ปลอมแปลงใดๆ อีกต่อไป เนื่องจากเราจำได้ ว่าเราคือ ผู้ที่กุมอำนาจที่แท้จริง และสามารถเรียกคืนพื้นที่ของเรา พิมพ์เขียว ดี เอ็น เอ ของเรา และด้วยสิ่งนี้ความเป็นจริงของเรา ในนามของทั้งมวล เมื่อเราตื่นจากการหลับไหล แห่งความหลงลืมของตัวเอง เมื่อไม่มีใครเหลือที่จะตำหนิ มีเพียงอำนาจและความรับผิดชอบเท่านั้น ที่จะถูกเรียกคืน นั่นคือเวลาที่ทุกอย่างเปลี่ยนเพื่อเรา จากส่วนลึกภายใน ในขณะที่เราเปลี่ยนลายเซ็นความถี่หลักของเรา จากส่วนลึกภายในของเรา โดยควบคุมจิตใจและอารมณ์ของเราอย่างเต็มที่ ทำให้กลุ่มจิตไร้สำนึกหมดสติ ตอนนี้เราสามารถใช้พลังพรสวรรค์ และความสามารถในการปรับตัว และผสานเข้ากับความเป็นจริง ของควอนตัมสูงสุดในทุกๆขณะช่วงเวลา ที่ความฝัน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ได้สำเร็จแล้ว และตัวเราเอง ก็อยู่ในสภาวะ ที่บรรลุสู่จุดสูงสุดแล้ว อธิบายสไตล์ควอนตัม เรารักคุณเสมอ